สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรุจิพลผอม เป็นนิสิตปริญญามหาบัณฑิต สาขาจิตวิทยาชุมชน คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในหัวข้อเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ในการทำงานของอาชีพฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์เป็นอาชีพที่มีอิสระในการทำงาน หลายๆคนที่ประกอบอาชีพฟรีแลนซ์อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ในการทำงาน เช่น จัดพื้นที่ในการทำงานอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเอง จัดพื้นที่ในการทำงานอย่างไรให้ถูกกาลเทศะ หรือการแบ่งพื้นที่ในการทำงานอย่างไรให้เหมาะสมกับการทำงาน รวมไปถึงการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานค่ะ จากความสำคัญที่กล่าวมาข้างต้น จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม หัวข้อหลักๆค่ะ หัวข้อแรกเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ในการทำงาน เนื้อหาส่วนนี้จะประกอบไปด้วย ความหมายและประเภทของการจัดพื้นที่ในการทำงาน ข้อที่สอง เป็นการทำงานผ่านรูปแบบออนไลน์ เนื้อหาส่วนนี้จะประกอบไปด้วย แพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ในการทำงานผ่านรูปแบบออนไลน์ค่ะ หัวข้อสุดท้ายเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ในการพักผ่อน เนื้อหาส่วนนี้จะประกอบไปด้วยเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ในการพักผ่อนค่ะ ทางผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระเนื้อหาที่นำเสนอดังต่อไปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้ชมและผู้ฟังค่ะ
Workspace นะคะ หรือการจัดพื้นที่ในการทำงาน เนื้อหาส่วนนี้จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ประเภทของสำนักงาน สอง การออกแบบสำนักงาน สาม การจัดพื้นที่การทำงานค่ะ ประเภทของสำนักงาน ในปัจจุบันลักษณะการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายหลายรูปแบบ ดังนั้นลักษณะของสำนักงานจึงเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นเดียวกัน สามารถสรุปประเภทของสำนักงานแบบต่างๆได้ดังนี้ ประเภทแรก Traditional Office Traditional Office หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสำนักงานแบบดั้งเดิม หมายถึงสำนักงานที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยยุคแรกๆ ดังนั้นการทำงานของคนในสำนักงาน จึงเป็นลักษณะแบบการทำมือโดยส่วนใหญ่ ยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานมากนัก อันนี้จะเป็นรูปตัวอย่างเกี่ยวกับสำนักงานแบบดั้งเดิมนะคะ ประเภทที่สอง Virtual Office Virtual Office หรือสำนักงานเสมียน เป็นสำนักงานที่ไม่เน้นที่ตั้งเป็นหลัก จะเน้นการทำงานผ่านระบบออนไลน์มากกว่า เนื่องจากในปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เข้ามามีบทบาทต่อการทำงานในสำนักงาน เช่น เทคโนโลยีการสื่อสาร เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ จึงทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคลากรภายในองค์กรได้ง่ายขึ้น และทำได้หลายรูปแบบ เช่น อีเมล โทรศัพท์มือถือ การประชุมผ่าน network ทำให้พนักงานสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ Mobile Office Mobile Office หรือที่เรียกกันว่าสำนักงานเคลื่อนที่ ตามความหมายจริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงสำนักงานที่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนก็ได้ แต่เป็นการลดงบประมาณในการดำเนินงาน เช่น บริษัท ไอ บี เอ็ม ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องการที่จะขยายกลุ่มลูกค้ามายังประเทศไทย ก็สามารถทำได้โดยการเปิดสำนักงานเล็กๆ หรือที่เรียกว่า Mobile Office เพื่อไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย โดยที่สำนักงานนั้นสามารถที่จะให้ลูกค้าทำการสั่งซื้อ หรือให้บริการด้านต่างๆแก่ลูกค้าได้อย่างครบถ้วน เหมือนอยู่ในสำนักงานใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้จะเป็นรูปตัวอย่าง Mobile Office นะคะ Home Office หรือการประยุกต์บ้านให้เป็นที่ทำงาน ซึ่งการประยุกต์บ้านให้เป็นที่ทำงานนั้นจะช่วยลดค่าต้นทุน เนื่องจากปัจจุบันมีค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างสูง เช่น ค่าเช่า ค่าเดินทางจะสูงเป็นอย่างมาก จำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป Home Office จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการในการทำงานภายในบ้าน ทำให้มีอิสระในการทำงานเป็นเจ้านายของตัวเอง ตลอดจนได้แต่งตัวตามสบายทุกวันไม่ต้องเครียดในการทำงาน ให้ทันเวลาในช่วงเช้า การออกแบบสำนักงาน ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลของการใช้ชีวิต หรือ Work Life Balance เป็นอย่างมาก หลายคนลาออกจากงานประจำเพื่อทำงานฟรีแลนซ์ โดยมีภาพในใจว่าสามารถนั่งทำงานภายนอกสถานที่ โดยเฉพาะร้านกาแฟหรือ Co-working Space ได้ สิ่งที่ได้รับคือบรรยากาศอันรื่นรมย์ ความสบายตาของสถานที่ เพราะต้องการหลุดออกจากที่ทำงานแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นการจัด Workspace ที่ดีสามารถเอื้อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือสร้างประสบการณ์ให้พนักงานมาทำงานแล้วมีความสุขได้ ซึ่งหลักเกณฑ์การเทรนการออกแบบ Workspace ประกอบด้วย Adaptable Flexible Space พื้นที่ทำงานที่ปรับเปลี่ยนได้ ทำให้พื้นที่สำนักงานมีความยืดหยุ่น และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องของการใช้สอย และจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง เช่น การออกแบบพื้นที่ให้สามารถใช้ห้องทำงาน และปรับเป็นห้องประชุมได้ สถานที่ทำงานแบบเดิมมักแยกพื้นที่ทำงานและห้องประชุมออกจากกัน เมื่อเวลาทำงาน ห้องประชุมก็จะโล่งไม่มีคนใช้งาน และหากมีการประชุมทุกคนก็ย่อมต้องมาใช้ประชุม และไม่มีใครอยู่ที่โต๊ะทำงาน จะดีกว่าถ้าใช้สเปซให้คุ้มค่าด้วยการออกแบบพื้นที่ให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ Unconventional Space พื้นที่ไม่เป็นทางการ ออฟฟิศสมัยใหม่มีการจัดวางในลักษณะที่ไม่มีรูปแบบตายตัวมากขึ้น โดยการสร้างสรรค์สเปซหรือฟังก์ชันที่แปลกใหม่ เช่น มีสไลเดอร์ให้พนักงานสไลด์ตัวลงมาจากชั้นสองได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความสนุกสนาน หรือสามารถใช้ในกรณีเร่งรีบก็ได้เช่นกัน มีงานวิจัยกล่าวไว้ว่า การที่พนักงานได้ทำงานในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น และยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานมากขึ้น Outside In ผสานพื้นที่กับธรรมชาติ Biophilic Design คืองานวิจัยที่พบว่า คนเราหากได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ จะช่วยให้มีความสงบทางด้านจิตใจ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น การดึงธรรมชาติออกมาตกแต่งภายในออฟฟิศ โดยสามารถทำได้แบบตรงไปตรงมา เช่น การใช้ต้นไม้วางประดับ หรือการใช้วัสดุตกแต่งที่ผลิตจากธรรมชาติ Well-being Workplace สถานที่ทำงานเพื่อสุขภาพ ทำให้พนักงานทำงานให้กับองค์กรอย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการมีสุขภาพที่ดี สุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องควรคำนึงถึงเป็นอันดับต้นๆ ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่ว่าคุณจะมีเงินทองมากแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะหาซื้อมาทดแทนไม่ได้ ก็คือสุขภาพ สิ่งที่สำคัญกว่าบรรยากาศ ก็คือการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์สำนักงานที่ช่วย support สรีระร่างกาย Tearing down the wall พื้นที่ทำงานแบบเปิดโล่ง พื้นที่ทำงานและส่วนอื่นๆเปิดโล่งเชื่อมหากันได้ เป็นการสร้างค่านิยมให้กับพนักงานในองค์กร มีความเปิดเผย เปิดกว้างในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่หยุดนิ่ง เน้นการทำงานที่รวดเร็ว และยังสามารถใช้สร้างคุณค่าให้กับบริษัท ในเรื่องของความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจได้เช่นกัน Open Collaborative Area พื้นที่ประชุมแบบเปิดโล่ง เพื่อสร้างบรรยากาศของการทำงานร่วมกัน ทำให้คนในองค์กรรู้สึกถึงความมีส่วนร่วม จากเดิมที่เป็นห้องประชุมแบบปิด และค่อนข้างเป็นทางการ เป็นการเปิดโอกาสให้กับพนักงานทุกคน สามารถเสนอไอเดียได้ในบางครั้ง หากพนักงานมีไอเดียเล็กๆ ก็สามารถพูดคุยกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานได้ทันที โดยใช้โต๊ะประชุมแบบไม่เป็นทางการ ช่วยให้รวดเร็วขึ้น ในบรรยากาศเปิดโล่งและเป็นกันเอง Color Pop Elevate the Space การสร้างสีสันให้มันและสนุก สีที่แตกต่างกันจะส่งผลต่อความรู้สึกที่แตกต่างกัน ได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีสีมา เช่น สีเหลืองช่วยให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน หากต้องการให้พนักงานมีความสงบในการทำงาน สามารถเลือกใช้สีฟ้าหรือสีเขียว สีส้มจะช่วยกระตุ้นพลังในการทำงาน หลายองค์กรจะใช้สีของแบรนด์ เพื่อตอกย้ำและสะท้อนภาพลักษณ์ให้เป็นที่จดจำ ลูกค้าที่มาออฟฟิศก็สามารถรับรู้ถึงบรรยากาศ และค่อยๆซึมซับคุณค่าของแบรนด์ไปด้วย Recharging Area มุมเติมพลัง ในกรณีที่พนักงานเกิดไอเดีย และทำงานดึกดื่น ทำให้มีอาการเหนื่อยล้าในช่วงกลางวันของวันถัดมา การมีพื้นที่บริเวณนี้จะช่วยให้พนักงานได้พักผ่อนเติมพลังชั่วครู่ก่อนที่จะเริ่มทำงานใหม่ ผลวิจัยพบว่าผู้ที่อดนอนจะมีอาการคล้ายกับคนเมาแอลกอฮอล์ ซึ่งส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง นอกจากนี้พื้นที่งีบหลับหรือนั่งพักผ่อนแล้วในบางบริษัท เช่น Google ยังจัดมุมกาแฟมีโซนบริการอาหาร หรือสแน็คบาร์ไว้ให้กับพนักงาน การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อเป็นการดึงดูดพนักงานให้มาร่วมงานกับองค์กร Home Sweet Office ที่ทำงานคือวิมานของเรา เชื่อว่าหลายคนใช้เวลาในการทำงานมากกว่าที่บ้านของตัวเอง การจัดสรรพื้นที่ทำงานให้เหมือนอยู่ที่บ้าน จะช่วยให้พนักงานเกิดความรู้สึกอบอุ่น คุ้นเคย สบายใจ ช่วยสร้างความผ่อนคลาย ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้น นอกเหนือการออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่นั่งสบายแล้ว สิ่งสำคัญคือวัฒนธรรมองค์กรที่ดีจะสามารถช่วยเสริมสร้างความรู้สึกที่ดี How Old Meets New เก่าผสานใหม่ การรีโนเวทโดยการเก็บบรรยากาศแบบเดิมบางอย่างไว้ คือรูปแบบที่นิยมมากที่สุด เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงอัตลักษณ์ของพื้นที่แล้ว ยังเป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่เดิมให้มีคุณค่า ในต่างประเทศมักเห็นการรีโนเวทอาคารเก่า ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยการเก็บรูปทรงด้านนอกไว้เหมือนเดิมและปรับปรุงพื้นที่ภายในให้ทันสมัย โปร่งโล่งขึ้น Sound Control System การจัดการเสียงที่ดี การออกแบบพื้นที่ทำงานมีแนวโน้มไปทาง Open Space เป็นส่วนใหญ่ เสียงรบกวนที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับต้นๆ บางคนชอบพูดคุยเพื่อต่อยอดไอเดีย ในขณะที่บางคนต้องการความเงียบสงบเพื่อสร้างสมาธิในการทำงาน การจัดให้มีห้องสำหรับคุยโทรศัพท์ หรือมีการทำงานที่เป็นพื้นที่ปลอดเสียง ก็สามารถช่วยเติมความต้องการที่แตกต่างกันได้ การจัดพื้นที่ทำงาน การจัดพื้นที่ทำงานสามารถแบ่งออกได้เป็นสามส่วน ส่วนแรก Public Zone Public Zone หรือส่วนสาธารณะ เป็นส่วนด้านหน้าของออฟฟิศ ส่วนที่คนจากภายนอกสามารถเข้าถึงได้ ควรประกอบไปด้วย Information ส่วนต้อนรับ เป็นส่วนแรกของออฟฟิศ หรือเปรียบเสมือนหน้าตาของสำนักงาน และยังเป็นส่วนให้ข้อมูลต่างๆ กับผู้มาติดต่องาน สอง ส่วนพักคอย ถ้าพื้นที่ภายในบ้านมีไม่มากพอ อาจใช้เป็นส่วนเดียวกับส่วนต้อนรับก็ได้ สอง Semi Public Zone Semi Public Zone หรือส่วนกึ่งสาธารณะ เป็นส่วนกึ่งสาธารณะที่เชื่อมต่อจากส่วนสาธารณะ ใช้สำหรับเป็นที่ติดต่อประสานงานระหว่างผู้มาติดต่อกับพนักงาน ควรประกอบด้วย ห้องประชุม ควรเป็นห้องที่สามารถเปิดปิดได้ โดยสะดวก เผื่อกรณีที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น สาม Private Zone Private Zone เป็นโซนส่วนตัว พื้นที่ส่วนนี้แบ่งไว้สำหรับพนักงาน ซึ่งจะไม่อนุญาตให้ลูกค้าเข้ามาในส่วนนี้ได้ ควรประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ ส่วนทำงาน ควรออกแบบให้มีบรรยากาศที่น่าทำงาน ไม่ใช้สีสันที่ฉูดฉาด เพื่อทำงานให้มีสมาธิในการทำงาน และควรวางแผนเพื่อให้รองรับเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานให้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วนเตรียมอาหารอาจใช้ร่วมกับห้องครัวของส่วนพักอาศัย เนื่องจากพนักงานอาจใช้เป็นที่รับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งจะไม่ส่งกลิ่นไปรบกวนส่วนต่างๆของการทำงาน